วันนี้เหรอเอาขนมมาแจกขนมขาไก่กับข้าวตังครับมาให้โค้ชโค้ชทั้งหลายอ่ะ คุณหนู ให้น้องๆในทีมด้วยนี่ ขณะนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาผมก็มาถึงสตูดิโอ Center Point Entertainment แล้วนะครับโอ้โหดูสิ คือทั้งหมดเลยจริงๆแล้วเราเอามาขายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดร้านขาย <laughs> วันนี้ก็เนี่ยจะต้องเจอทีมงานแล้วก็โหแต่งหน้าก่อนดีติดขนตาก่อน เจ็ดคนที่เรามีอยู่ตอนนี้เราก็ต้องให้เขากลับบ้านสามเก็บไว้สี่นี่คือเรื่องที่เครียดมากทุกคนร้องดีหมด จะลาออกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วตอนนี้มาถึงแล้วให้นี่ช่างแต่งหน้าทำผมมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ มือหนึ่งล้วงกระเป๋าไว้ <laughs> ทำมือเดียวครับ ตอนนี้กำลังจะไปสัมภาษณ์กับแบร์ไต่นะ ก่อนส่วนใหญ่โค้ชก็จะถามเด็กว่า เลือกใครมาจากบ้านหรือเปล่า สัมภาษณ์แบร์ไต่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปดูลูกทีมซ้อมกันครับตอนนี้
นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉัน
การทำงานกับพี่ก้องในรอบ Knock Out นะคะ จริงๆต้องบอกว่า เคยทำงานกันมาหลายครั้งแล้วอะค่ะ คือขนาดตอนมา All Star ก็ยังเลือกที่จะอยู่กับพี่ก้อง เพราะว่ามันเหมือนกับจริตความเข้าใจมันตรงกัน สมมติเวลาเราฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบหันหน้ามาแบบเจอกันว่าเอ้ยตรงนี้คิดเหมือนกันไหมคือมันได้ยินเสียงอะไรคล้ายๆกันอาจจะเป็นแบบจริตเล่นดนตรีฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำงานง่ายสนุกเหมือนมีหัวหน้าทีมที่ดีมากๆ
อยากให้เธอลองกลับไป
ตอนนี้ก็ได้มาดูผู้เข้าแข่งขันซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หิวไงผมก็ควรที่จะรับประทานอาหารได้แหละ นะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะทำการขึ้นไปนั่งเก้าอี้แล้วก็ถ่ายทำสองโมงสิบสี่ นาทีนิดๆยังไม่เครียดมากเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นทีมโค้ชท่านอื่นก่อนถึงตาตัวเองนี่แหละเครียดแน่นอน
อย่างเป็นทางการครับโค้ชพี่ก้องครับผม
สวัสดีครับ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 หกโมงครึ่งก็หิวสิครับ หกโมงครึ่งเป็นเวลาทานข้าวแล้วครับเข้าห้องน้ำไม่ไม่ต้องไม่ต้องตามมาเข้าห้องน้ำ ก็ มันก็ต้องเครียดไปตามระเบียบนะครับ เพราะว่า เราจะต้องให้น้องของเราสามคนกลับบ้าน อีกสี่คนอยู่ต่อ จะเป็นใครก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปครับท่าน
จบแล้วครับพี่ก้อง
เสร็จแล้ว เครียดผ่านไปแล้ว ก็ไม่อยากให้ใครตกรอบนะ รู้ว่าน้องทุกคนก็ ก็ตั้งใจเต็มที่ครับ แต่มันก็ต้องตามกติกานะ เจ็ดต้องเหลือสี่ ก็ต้องตามนี้แหละครับ บ๊ายบายคราวหน้าเจอกันใหม่
ครับ